วิเคราะห์ศึกพรีเมียร์ลีก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับ ยี่สิบ ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ เก้า ณ สนามเบรมมอนเลน เวลา สามนาฬิกา แมนยูต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดของคริสวอลเดอร์เพิ่งจะบุกพ่ายยับไปกับเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อสามทำให้เจ็ดเกมลีกที่ผ่านมาแพ้รวด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเว้นเสียจากแจ็คโอคอนเนลรายเดียวที่ยังไม่หายดีคาดว่าวิลเดอร์จะเตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีลิสมูเซ่และโอลิเวอร์เบิร์ก ควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ซันเดอร์เบอร์เก้อีธานอัมบาดูและจอห์นเฟล็กเป็นสามประสานแดนกลางคอยคุมจังหวะเหมือนเช่นเคย ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชาเพิ่งจะเปิดรังเจ้าจืดแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมความพร้อมของทีมก่อนวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ส่วนทางด้านของเอดิสันคาวานี่ ต้องเช็คความฟิตอีกครั้งว่าจะทันลงบู๊หรือไม่คาดว่าโซชาเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมาซิยาวยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้ฮวนมาต้า บุโน่แฟร์นันและมาคารัสฟอร์ดเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนแน่นอนแมนยูจะบุกซิลสามแต้มพร้อมถล่มเรียกความมั่นใจตามคาดและการได้แข้งหลายคนกลับมาฟิตเต็มสูบอีกครั้งน่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตสกอร์มากขึ้น ประกอบกับแมตช์ที่แล้วที่เล่นกับแมนซิตี้ก็โชว์ฟอร์มกันได้ไม่เลวสวนทางกับเจ้าถิ่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่แพ้รวดเจ็ดนัด และโดนทะลวงยับเยินร่วมๆสิบสี่ประตูเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นสถิติพบกันล่าสุดก็พ่ายยับศูนย์ประตูต่อสามดูทรงแล้วหากไม่มีอะไรผิดพลาดหักปากกาเซียนคงเป็นทีมเยือนที่บุกจัดหนักแน่นอนแนะนำอยู่ต่อสถานเดียวฟันธงแมนยูแรงเอาเรื่องผลที่คาดแมนยูชนะสามประตูต่อหนึ่ง สลาตันอิบราฮิโมวิชร่วมยินดีกับมิโนไลโอล่าผงาดรับรางวัลเอเย่นยอดเยี่ยมยุโรป สองพันยี่สิบ ก่อนเจอสาวกแมนยูไนเต็ดเข้ามากระหน่ำยับหลังเพิ่งมีคดีกับพอป็อกบา แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโลกออนไลน์พากันลุมจวกมิโนไลโอล่าเอเย่นจอมแสบผ่านโพสต์อินสตาแกรมของสลาตันอิบราฮิโมวิชอดีตกองหน้าปีศาจแดงที่เวลานี้เล่นให้กับเอซีมิลานตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่ออังกฤษเมื่อวันพุธที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ไลโอล่าที่เป็นทั้งเอเย่นให้กับอิบราฮิโมวิชและป็อกบากองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ศูนย์หน้าจากดอร์ทมุนด์ที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับปีศาจแดงด้วยนั้น ได้รับรางวัลเอเย่นยอดเยี่ยมของยุโรปประจำปี สองพันยี่สิบ จากตุตโต้สปอร์ตหนังสือพิมพ์กีฬาอิตาลี หลังรู้ข่าวเอเย่นส่วนตัวได้รางวัล อิบราก็โพสต์ข้อความยกย่องผ่าน ไอ จี ว่า ชายผู้เป็นทั้งพ่อเพื่อนและเอเย่น คุณยอดเยี่ยมที่สุดและยอดเยี่ยมตลอดไป เอเย่นยอดเยี่ยม สองพันยี่สิบ จากนั้นไม่นานก็มีแฟนบอลปีศาจแดงเข้ามากระหน่ำ ไลโอล่าผ่านทางคอมเมนต์ ไอ จี ของดาวยิงสวีดิช เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่นาน เอเย่นตัวแสบเพิ่งออกมาบอกว่าป็อกบาไม่มีความสุขในการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดแล้ว และจะไม่ต่อสัญญาแน่นอน โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของทั้งสองมีผลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเล่าย้อนความหลังว่าตัวเขาไม่มีเวลามากพอในสมัยที่กุมบังเหียนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก มูรินโญ่ถูกแต่งตั้งเข้ามาแทนที่หลุยส์ฟานกาลเทรนเนอร์ชาวฮอลแลนด์แต่กระนั้นเมื่อเข้าสู่ซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ช่วงปลายธันวาตัวเขาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังนำทีมทำผลงานได้น่าผิดหวังก่อนถูกแทนที่ด้วยโอเลกุนนาร์โซชาเทรนเนอร์ชาวนอร์เวย์ที่เคยเป็นตำนานกองหน้าแห่งสโมสรแห่งนี้ ล่าสุดมูรินโญ่ออกมากล่าวว่า สำหรับในช่วงหนึ่งของการคุมทีมผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากมายเพื่อประสบความสำเร็จ ผมเคยทำแบบนั้นได้ที่ เอฟ ซี ปอร์โต อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด และเชลซี ผมทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน หลังจากนั้นผมอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆในการทำงานหลายๆประเทศ ผมพยายามที่จะชนะในแต่ละที่แนวคิดหลักของผมคือการพาทีมคว้าแชมป์และบอกลาทีมเก่าเพื่อไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่สโมสรแรกที่ผมคิดว่าต้องใช้เวลาในการทำทีมแต่กลับไม่ได้รับสิ่งนั้นมากพอนั่นคือตอนที่ผมคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรู้สึกว่าผมต้องจากทีมไปในตอนที่ทำได้เพียงแค่ครึ่งโปรเจกต์เท่านั้น แต่ที่นั่นมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เราจากกันในตอนที่เราพอใจและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันเป็นสิ่งที่ผมบอกกับใครก็ตามด้วยความภาคภูมิใจเสมอ ผมยังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลีดยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเพื่อดึงตัวแดเนียลเจมส์ไปร่วมทัพในเดือนมกราคมตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ ปีกชาวเวลไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับปีศาจแดงในซีซั่นนี้สักเท่าไหร่โดยเจ้าตัวเพิ่งได้ลงเล่นไปเพียงหกนัดซึ่งเป็นการลงสนามในฟุตบอลลีกเพียงสามเกมเท่านั้น และด้วยการที่ยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวอามัดตาโอเร่ปีกขวาดาวรุ่งอีกคนมาจากอตาลันตาในเดือนมกรานี้ ทำให้ดูเหมือนว่าโอกาสลงสนามของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม รายนี้จะลดน้อยลงไปทุกที ด้วยเหตุนี้ทำให้มาเซโล บิเอลซาต้องการดึงเดนนิสเจมมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวหลังพวกเขาเกือบจะคว้ามาได้แล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนนักเตะจะตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ อเล็กซ์ เตเลส แบ็กซ้ายตัวใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกในการเผชิญหน้ากับบรูโน่ แฟร์นันด์สมัยที่ค้าแข้งในลีกโปรตุเกส แบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบแปด ผู้ซึ่งเติบโตที่คาเซียสดูซูเริ่มค้าแข้งอยู่กับยูเวนตูเด้ก่อนย้ายไปอยู่กับเกรมิโอและข้ามมายุโรปกับกาลาตาสลาย อินเตอร์มิลาน และ เอฟ ซี ปอร์โต ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในลีกโปรตุเกสเมื่อต้องลงเกมใหญ่ปะทะกับสปอร์ติ้งลิสบอนของบรูโน่ แฟร์นันด์เขาได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรงในการเผชิญหน้ากับเพลย์เมเกอร์จอมเจ้าเล่ห์ ในเวลานี้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่แมนยู โตเลสยินดีที่จะเผยความรู้สึกกับ Inside United และยังเผยอีกว่าบรูโน่เป็นคู่แข่งที่น่ารำคาญ และดีใจที่ได้มาร่วมทีมกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้ผมกับบรูโน่รู้จักกันมาสักพักแล้ว เขาโดดเด่นเสมอไม่ว่าจะเล่นตรงไหน เขาเป็นนักเตะหลักของเราที่นี่ในวันนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เราเคยเป็นคู่แข่งกันในสนาม วันนี้เราเป็นเพื่อนร่วมทีมกัน เล่นในทีมเดียวกัน ผมเคยบอกกับเขาว่า เขาน่ารำคาญมาก เวลาที่ต้องเจอกันในสนาม และต้องการที่จะเอาชนะตลอดเวลาอย่างชัดเจน เขาเป็นคนที่มีจิตใจและคุณภาพที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนที่นี่ได้เห็นกันไปหมดแล้ว ผมไม่ต้องพูดถึงคุณภาพของบรูโน่ มันเป็นความภูมิใจที่ได้เล่นกับเขา เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คนที่คอยช่วยเหลือทุกคน และเขาสร้างความแตกต่างจริงๆ นั่นมันยอดเยี่ยมมาก เมื่อถูกขอให้สรุปถึงบรูโน่ แฟร์นันด์ เตเรสได้ให้บทสรุปที่ชัดเจนว่า บทสรุปของผมมันง่ายมาก เด็ดขาด เขาเป็นนักเตะที่มีความเด็ดขาด เขาอาจจะไม่โดดเด่นในเกมใดเกมหนึ่ง แต่เขายังคงเด็ดขาด เมื่อเขาอยู่หน้าประตู จากฟรีคิกหรือจุดโทษ เขาจะแสดงให้เห็นคุณภาพเสมอ เขามีจิตใจและบุคลิกภาพที่แข็งแกร่งในวิสัยทัศน์ และความคิดของเขาเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่มีคนแบบเขาอยู่ในทีม คนที่สามารถกระตุ้นพวกเราทุกคนในเกม เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่า บาร์เซโลนาชุดปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เป็นคู่แข่งที่แกร่งมากๆ โดยบอกว่าชุดนั้นโหดจนทีมของตนสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แมนยูลงเล่นนัดนั้นด้วยความฮึกเหิมสุดๆ หลังจากที่ในรอบรองชนะเลิศพวกเขาถล่มชาลเก้ ศูนย์สี่ ไปด้วยสกอร์รวม หกหนึ่ง แถมเกมนั้นยังเตะกันที่เวมบลีย์ ทำให้ทีมของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ต้องเสียเวลาเรื่องการเดินทางเหมือนกับบาร์ซ่า แต่วันนั้นกลับกลายเป็นว่าบาร์ซ่าภายใต้การวางหมากของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะแมนยูไป สามหนึ่ง เฟอร์กูสันกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับฟรองก์ฟุตบอล สื่อด้านกีฬาชื่อดังของฝรั่งเศสว่า ทีมที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดคือบาร์เซโลนาที่เราเคยดวลด้วยที่เวมบลีย์ตอนที่ผมนำแมนยูไนเต็ดลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด พวกเขาแกร่งจนทีมของผมสู้ไม่ได้เลย